สวัสดีครับท่านสมาชิก อันนี้คือเรามาแชร์ความรู้กันอีกแบบหนึ่งคือการทำความสะอาดถุงมือในขณะเล่น หรืออีกแบบหนึ่งที่ผมเรียกว่า เส้นผมบังภูเขา เวลาเราเป็นผู้รักษาประตูเนี่ย ท่านไม่ต้องกลัวว่าเลอะถ้าคุณเลอะเราเป็นผู้รักษาประตูไม่ได้ ถุงมือมีความสำคัญมาก เพราะว่าบางทีบอลมาบอลเลอะเทอะ บอลมาปุ๊บเราจับบอล สังเกตได้ว่าบางทีที่เราจับ ถุงมือเราจะดำไปตามบอลหรือเวลาเราบินไปปัดบอล เราล้ม เราขึ้นมามันเลอะ เลอะปุ๊บการที่ถุงมือเลอะมันมีส่วนสำคัญตรงที่ว่าการรับบอลมันจะความหนึบหรือความเหนียวมันจะด้อยไป ผมแนะนำว่า เวลาเราเป็นผู้รักษาประตูเหงื่อเราออกเยอะ สิ่งข้อห้ามอย่าเช็ดที่เสื้อ การเช็ดที่เสื้อ มันมีขี้ดินอยู่ที่ถุงมือ เพราะเป็นโฟมมันนุ่ม มันทำให้ถุงมือของคุณถลอกได้ แนะนำว่า คุณ เส้นผมเราเนี่ย มันมีน้ำมัน และเส้นผมเราเนี่ยทำความสะอาดได้ดีกว่าน้ำยาของเมืองนอกซะอีก เวลาเราเป็นผู้รักษาประตูทุกครั้ง ถ้ามันเลอะปุ๊บสิ่งที่ผม ต้องการทำก็คือ เอามือเนี่ยลูบที่เส้นผม ตรงไหนเลอะเราก็ลูบตรงนั้นนะครับ หน้าเราก็ได้ ผิวหนังเราเนี่ย เราก็สามารถลูบได้เพราะเดี๋ยวเราก็ไปล้างเอา เพราะว่าพูดตรงๆว่าถุงมือมันแพง หวง เราก็อยากใช้ได้นานๆ สังเกตไหมฮะว่าถุงมือทำไมผมมันขาว ทุกคู่จะขาว เวลาผมเล่นทุกครั้ง ผมจะเช็ดที่เส้นผม บางทีเช็ดปุ๊บได้ปุ๊บบางทีหน้า เราก็เหมือนกับการปาดเหงื่อในตัวนะครับ และทำให้ถุงมือเราสะอาด พอถุงมือสะอาดปุ๊บเวลาเรารับบอลเนี่ย มันทำให้ มีความมั่นใจแล้วว่าถุงมือเราก็ มีความหนึบ นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ ถ้าผิด ยังไงก็ติชมมาได้นะครับ แต่ตรงนี้ เชื่อไหมว่า เรากลับมาไม่ต้องไปทำความสะอาดถุงมืออีก เราสามารถใช้ได้หลายครั้งมากลับมาบ้าน เราเล่นเสร็จปุ๊บเช็ดที่ผมบอก ถุงมือก็สะอาดละแค่ครับนำไปตากลมผึ่งลม วันรุ่งขึ้นเราก็มาเป็นผู้รักษาประตูต่อได้ ครับ ก็ไว้โอกาสหน้ามีความ รู้อะไรก็จะเอามาแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับ